สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมารีวิวที่ดินคลอง 15 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เริ่มกันด้วยแปลงแรกนะคะ แปลง A1 ค่ะ เนื้อที่ 297 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 บาทค่ะ และแปลงต่อไปนะคะโซน A ก็คือแปลง A12 ค่ะ เนื้อที่ 301 ตารางวา ตารางวาละ 5,900 บาทค่ะ และแปลง A14 ค่ะ 334 ตารางวา ตารางวาละ 6,500 บาทค่ะ แปลง A14 มี 2 โฉนดนะคะ ค่ะ แปลงถัดไปนะคะ แปลง B10 ค่ะ เนื้อที่ 347 ตารางวา ตารางวาละ 7,500 บาทค่ะ มี 2 โฉนดนะคะ และแปลงที่เราจัดโปรโมชั่นนะคะ มี 2 แปลงก็คือแปลง B12 นะคะ 355 ตารางวา จากปกติตารางวาละ 7,000 บาทค่ะ วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้ ตารางวาละ 6,900 บาทค่ะ และแปลง B16 ค่ะ เนื้อที่ 364 ตารางวา จากปกติตารางวาละ 7,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นตารางวาละ 6,900 บาทค่ะ ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ และแปลงต่อไปค่ะ ก็คือแปลง B17 ค่ะ 528.2 ตารางวา ตารางวาละ 8,500 บาทนะคะ อยู่ตรงข้ามกับแปลง D1 เลยค่ะ แปลง D1 นะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวา ตารางวาละ 8,500 บาทค่ะ 13,036,450 บาทนะคะสำหรับแปลง D1 นี่สวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างประมาณ 90 คูณ 70 เมตร โดยประมาณนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ ภายในแปลงที่ดินได้มีการเคลียร์ริ่งพื้นที่ไว้แล้วนะคะ มี 5 โฉนดนะคะ โฉนดเลขที่ 7416 7417 7418 7419 7420 นะคะ 5 โฉนดค่ะ ตารางวาละ 8,500 บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ที่ดินนะคะอยู่ติดถนนนย3022 กม2บวก200 ค่ะสำหรับแปลง D1 นี่สวยงามมาก ท้ายแปลงติดคลอง 16 นะคะ แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ด้านหน้าติดถนนนย3022 ค่ะ ที่ดินสวยมากเลยนะคะ ในแปลงเนี่ยก็มีการขุดบ่อสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรเพิ่มเติมด้วยนะคะ นอกจากที่เราจะมีคลอง ด้านข้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ติดถนนนะคะ ติดถนนถึง2ด้านเลยนะคะ ทั้งถนนดินทั้งถนนลาดยางเลยค่ะ ที่ดินอยู่ชิดติดถนนลาดยางนะคะ สามารถเข้าออกได้2เส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะออกทางถนนรังสิตนครนายกนะคะทล305 หรือออกทางเส้น 3312 เส้นลำลูกกาก็ได้ค่ะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับที่ตั้งของที่ดินแปลง D1 นี้นะคะ ท่านใดสนใจที่จะซื้อไปเพื่อพัฒนาเป็นคาเฟ่ร้านอาหารร้านกาแฟหรือธุรกิจใดๆ ก็สามารถทำได้เลยนะคะทำเลดีมากค่ะ หรือจะทำปั๊มน้ำมันก็ได้นะคะ มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะทำเลค้าขายได้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าแปลงไม่ว่าจะเป็นแปลง B17 B16 นะคะ แล้วก็ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้าที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าแปลง B12 แล้วก็ B10 นะคะ และแปลงข้างเคียงก็คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ